รถมั่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าทำไมอยู่ชุดนอน ชุดนอนแบ๊วจัง
ว่าท่านนี่นอนดิ
อาบน้ำมาดิอาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไป
มือนี้เลยเด้
มึงสุดก่อน
บ่มือนี้แม่
อืม
ให้กล้องเลยดิจับกล้องมือแรกมา
โอ้แข็งแห้งจับกล้องเลยมึงดูน่าน่าน่ามึง
อะไร
จับกล้องไปว่าไล่สดได้แล้วเอ้ย เอายังมา
เห็นอยู่ในสิบเห็นอยู่ในคลิป
เอาตัวเท่าย่าแล้ว
เออ
นี่น่าสูงเท่าไหร่แล้ว
เออ
สูงร้อยห้าสิบกว่า
เห็นอยู่ในคลิปว่าได้ติ๊บโอ้นีน่าดีใจกับนีน่านี่นีน่าได้ติ๊บเยอะอันนี้ เมื่อนี้ไม่ได้ไปดิไม่ได้ไปล่ำ
กำลังสิไปเลยอ่ะ
ได้ติ๊บ
รัตนบุรี
บ้านธาตุ
บรรทัดรัตนะมองนั่นละมองไปล่ำดู
เอาพะเยาเนี่ยไปเมื่อไหร่พะเยา
พะเยา
ยี่สิบสามยี่สิบสามค่ะ
พะเยามันพะเยา
กินข้าวไปว่ากันกินข้าวไป
เรียบร้อย
นี่นะนี่นะเอาม่วงเอาม่วงไปให้พ่อเลยลูก
โอ้
อ้วนแล้ว
มาเลยมาเลย อยู่คนเดียวเหรอย่า
อ้วนแล้ว
บ่มาของม่วงเดี๋ยวจะเอา ได้ละเอาอะไรมาย่าเราได้ติ๊บเยอะๆเลยเอา
อะไรได้อะไรมา
ซื้ออะไรมาให้ย่า
ซื้ออะไร
ได้อะไรมาย่าได้ติ๊บย่าเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้
เอานมมาให้ย่า
เพิ่นว่า
เอานมอะไร
เพิ่นได้ติ๊บโอ้นี่นมหยัง
นมอะไรอ่ะ
เพิ่นซื้อเพิ่นไปซื้อเนี่ย
นมกล่อง
โอ้แอนนี่โอ้เสริมแคลเซียมตัวนี้
ได้
เหรอเบาหวานดิ
เสริมเสริมกระดูก
แก้
เบาหวานก็กินได้ น้ำตาลน้อย
อันนี้หวานน้อย เลี้ยง
เพราะว่า
เอาก็ให้ย่าดิยกให้ย่า
ตอนนี้ย่าย่าเปลี่ยนนมเป็นนั่นอีหยังอ่ะ
นมหยัง
นมแอนซัวแต่ว่าฝาสีทองมันแก้เบาหวานด้วย
ไปดู
มันไม่ได้แก้เบาหวานมันน้ำตาลน้อยเฉยๆค่ะ
แม่
ซื้อไม่ยากกว่านะ
เออ
เอา
อันนั้นนมมันอันนั้นนมอันนั้น
เดี๋ยวล่ะไปยัง
ไปดูตัวอย่าง
ไปกินนมยา
มีอยู่มันเหลืออยู่กับโบแต่ว่าอันกับเปิดว่าให้เปิดเสียวหาย
โอ้
อันที่เปิดแล้วอ่ะกินได้
อันนี้กินยังเนี่ยกินเขากับยังเนี่ยคุณแม่โอ้ยแต่แซ่บ
แกงเล็ก
บ่เนี่ย
แกงเลย
หมูจังซี่มากินนี้เลยเนาะ
เออ
โอ้ยนี่แม่ ปลาน้อยๆนี่แม่โอ้ย
แกงแม่แตกแกงพักขี้เหล็กมันเหลือบ่
ผู้ใดเสียปลาไหมบ่เนี่ย อืม โอ้ยปลาชาลอน
ปลาสลอนโต
ชาลอนอันนี้ชาลอนเล็กเนี่ย
ปลาสลอนโตปลาสลอนเล็ก
อืม
นัว
เอาลองมา
กินกับข้าวกินกับข้าวต้มมาสิ
โอ้ย
อืมแบบ ขอทานเลยข้าวเหนียวอยู่ใส่ปะ
เดี๋ยวใส่ลูกว่าง
เอาเดี๋ยวมาคำเดียวก่อน ยันข้างปากปาก เอาสิเอา เหนียวยัดเขาบนหา อืม แกงเล็ก
เพิ่งกินแล้วเพิ่งกินแล้ว
เห็นไหม
ดูนะ
ได้ล่ะ
ผักจะ
น่า เฮ็ดยังเอา
ผักผักขาดอันนี้ไม่ได้นะ
โอ้กันมานี่แม่นเลย
จะกินประจำเลยก็คือเนี่ยมะระขี้นก อันนี้กินประจำเลย
อืมไปกินให้ไหม
ขี้นกกินกับอันปนปนก็ขาดไม่ได้อ้าวปนยี่หลีเอา
เอานี่กินเขาแล้วต้องกินผักตาม
อ่ากินให้ดูก่อน กินให้ดูอย่างป่วยๆดูดู
กินบ่ยากหรอกค่อยกิน
ไม่อยากดู
ค่อยกินหลายแล้ว
ว่าท่านได้เห็นกิน
เจ้าลองเบิ่งเจ้าเคยกินบ่
บอกหมายถึงว่า
พูดเกิดได้ไงก่อนนี่ต้องลองต้องลองให้ผู้เกิดได้ไงรุ่น
อยากเห็นเอาเอาสิมามาเอาสิ
เอาป้อนกันคนละ
ใช่ใช่ใช่เอาอย่างนี้ว่าคนละหน่วยไปเลยปะเพื่อเป็นการไม่เสียเปรียบ
เอาอะไรให้อ่ะ
เออให้ยาให้อะไร
ได้อะไร
นม
เอาจังสีก็ได้เอา
นมเหมือนที่มัน
เดี๋ยวข้าวเหนียวมาใบนะ
เนี่ยมา
เอา
ฮะ
โอ้ย
อันนั้นแหละ
แม่ยังนี่บัว
เดี๋ยว
บัวบัวเจ้า
เอาวะงามเลยอ่ะอือหืออืมอ่าเก่งจ้ะ
เออ
ความรักจะเป็นประมาณนี้
โอ้ยกำลังกำลังโอ้ย
อันนี้คือรสชาติของความรัก จะเป็นรสแบบนี้ รสชาติของความรักจะเป็นรสประมาณนี้
เจ้าข้าวเหนียวมา
แกไม่เลี้ยงไหม
นั่นหนูไปดูนีน่าได้อะไรย่าให้อะไรไหนได้อะไร
แก้เบาหวาน
อะไรได้กล่องใหม่ได้เหรอ
อันนี้ของย่า
เออ อันนี้ย่าให้หนูเหรอ
นี่เอาของข้าวไหมพ่อนี่อ่ะ
เอาถือออกไปถือออกไปพ่อย่าให้ กล่องนี้ยังไม่เปิดเลยเหรอ
นี่ยังหนักๆอยู่เลยนี่
ซื้อมาเยอะไง
พ่อของขวัญจากย่า
เอาเนี่ย
ดีใจมาก
ของงาม
ไม่ยัง
นม
โอ้ซื้อนมมาแลกนมบ่อ่า
จะไปกินยังไง
มันเป็น
เดี๋ยวลองลอง
มันเป็นเบาหวานอันอันนี้มัน
จำอะไร
คุ้มเบาหวาน
ของย่าอันนี้ที่ย่ากินรสนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ย่า
เนี่ย
กินได้ปั่นกินได้
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่
อ๋อหัวจริงว่ะกินเขาเลย
แต่ว่ามันมีอีกสูตรนึง
กินเขาสวยเนาะ
สูตรย่าเปลี่ยนนมเป็นกล่องฝาทอง
จำไว้เวลาซื้อมาให้ย่าเนี่ยเนี่ยซื้อกล่อง
ไม่ไม่
ไม่แกเปลี่ยน
มันต้องเป็นถ้าซื้อไม่ยากต้องแบบนั้น อันนี้มันมันไม่ควบคุมเบาหวาน
อ๋อ อันนี้มัน
แต่
อันนั้นมันคุ้มเบาหวาน
จะอร่อยกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบกินข้าวก็ต้องกิน
พี่จังกินเขาเมื่อไหร่ตอนนี้
ขนาดกินมากกว่าไรเขาไม่ที่งามเนี่ยเนาะ
เนี่ยว่ะ
ได้มากเลย
เขามากแขกรอด
เขาบอกงามเนี่ย
เขาแขกรอดเขามากนะ
นี่กินเขาไปยังอยู่ท้องอืม ลองกันนะ ลองในหมอเลย อืม โอ้ย หมูกินกินนะ
เอาก็คือบ่กินเนี่ยมันอิ่ม
มันอิ่มหรอ
โอ้ย
แสดงว่าวันนี้ก็จะได้เตรียมตัวจะไปไทยละครก่อน
วันที่สิบเก้า
ฮะ
วันที่สิบเก้าจังสิเดินทาง
ลองทางมือ
ตอนแรก
อืม
ในบ้านคือจังสิอึดสิอยากเนาะคือจังสิหิวกันหิวเลย
หิวเขาหรอ กินหอมแม่เลย
คือสิบ่เคยได้กินเดี๋ยวสิโพดกัน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านคือจังสิบ่เคยได้อยู่ได้กิน
แม่มาฟัง
แม่จะมาแกงพ่อเป็นแกงแกงลูก แม่แกงลูก มากินแล้วจะได้ไปแล้วมาขอพรจากย่าเดินทาง เตรียมตัว โอ้โหกูสาวาสิบ่กิน แบบ เอ้า โอ้สลับเป็นยังไงล่ะคะเอ้า ป้าดวันนี้เนาะเจ้ามาเบิ่งเบิ่ง หลอกลงมานี่
ขั้นว่าซั่นขั้นขั้นคือยังมีแนวไตหยาบหยาบหยาบ
มันสิยุบมันสิเศร้าตัวนั้น
เออน่ะเบิ่งอันนี้ก็ลอกเบิ่ง
เบิ่งนี่ โอ้
ลอกเบิดพุ่น
แสดงว่าเศร้าบวม
นี่มัน
ปกติแล้ว
ว่าหันมันแดงมาคักได้ว่างหมดก้อนนี่ แต่ว่าแต่ว่ายุบบัดนี้หลอกปกติทางนี้ นี่
อันนี้ก็ลอก
เศร้าแล้ว
โอ้
อันนี้ก็ปกติแล้ว
อันนี้ก็ลอกคือกัน ที่
ห้อยนั่นล่ะนี่ห้อยน้ำเกลือตอนนั้น
มันสิเศร้า วันนี้ก็เป็นสี
นางแจ๊แต่อันนี้นะมัน
บอกว่า
ยาแก่มันจะเป็นแผล
เวลาเศร้าแล้วบอกว่าให้มันอันเป็นสีคือจังไปถึงน้ำเกียวหัน <laughs> มันจังปกติ
ปกติแล้ว
โอ้
อยู่ดีไม่แห้งบัดนี้เบิด เบิดแล้วบัดนี้
จะเป็นหนังไทยหนังเขาเนาะ
อืม จังได๋ก็ไปเขา กล่องของตัว
ว่า นี่แก้ตรงนี้อยู่สามหมื่นผู้เดียว
เนี่ย
แก้บนนะครับ นี่ไหม
บ่
สารพญานาค
ตัวพวกจวน เพิ่นสิสลองเพิ่นว่าคันแม่เศร้าเพิ่นสิสลองสามมื้อสามคืน
เป็นเป็นหนังไหมจะเฝ้าแก้อะไรจะเฝ้าไปแก้มันเห็นอ่อนให้มันให้มันปรับสภาพก่อน
โอ้ย
แก้ไปไหน อดบ่ได้ติ
สามมือสามคืน
อดบ่ได้ติก็เลยแก้เรียนติเบิ่งนี่ หลอกดีดี เป็นหนังไหม
โอเคแล้ว
หนังเด็กหน่อยเดี๋ยวมัน เอาเจ้าล่ะนี่น่ามาบอกย่า
ลอกค่ะ
มาลูกไปจะได้เดินทางเร็ว นะ
ทำมาหากิน
เออไป
มามาลูก
ต่างคนต่าง
มาบอกย่าเร็ว
ไปบ่หาก็บ่ได้กิน
ลูกก็ดูแลแม่ไป มาขอพรจากคุณย่าเดินทางเร็วแล้วก็จะไป
พูดให้แล้วนี่
มา ถ่ายให้ย่าหน่อยโอ้ย บ่เข้าใจเรื่องแม่โอ้ย
นี่ วิดีโอ
วิดีโอ มา มาฮะ เอา
โอ้
ขอพรย่าไปล่ำให้มันมันตัวบอกย่า
มันขอพรมาขอพรยาสิเดินทางไปรับสายเกาะ
ไปล่ำอยู่บ้านธาตุ
ธาตุรัตนบุรี
ตำบลบ้านธาตุนั่นน่ะมองมันที่เป็นโกกำสาทางคงอ่ะที่เคยไปล่ำอยู่น่ะ
ให้มันมานิ่งๆปังๆเลยอ่าหัวหน้าน้อยพะนะค่ะได้ยินแต่เขาว่าหัวหน้าน้อยน้องนี่นาอาภัสราพะนะโอ้เพิ่นกำลังเฮงกำลังปังนี่ได้มาไล่ตัวไป
โอ้คลิปคนคนเมืองเป็นหลานสองหลานไม่ได้ยากในติ๊กต็อก
ได้ยินว่าอยู่เอ้า คลิปคนเบิ่งเป็นล้านคือว่าเป็นล้านสองล้านล้านแตกว่า
สองล้านกว่าหมดเลย
อาจจะค่อยเป็นค่อยไปละแม่ให้มันมาเง่งๆปังๆนะลูกเอ้ยอีหลาเก่งๆตัวต่อไปก็ถึงเป็นหัวหน้าน้อยคือเขาว่าตัวนี้เนาะกำลังสิแตกสาวตัวนั้นพุดปิดพุดปิดพุดปิด
แบบไหนปุ๊บปิด
ใหญ่ทอสูงทอยางเลย
อืม
เนาะเออเด็กน้อยสูงมือมันสูงเร็ว ใหญ่เร็ว กินแซ่บ นี่ยากับกำลังสิเป็นสาวเหมือนกันที่
ข้าวเดียวเนาะ
เออ
หน่อย
โอ้ก็ธรรมดาหลานสาวแต่ละคนไป
ก็บอกย่าหายไวๆหายเร็วๆบอกย่ามันจะได้ไปว่า บอกย่าให้ย่าหายเร็วๆปกติย่าจะได้ไป
เดินทางตลอด
ท่องเที่ยวแล้ว
ทุกชีวิตทุกดวงใจเพชรลำเพลิน
ขอบคุณมากครับ
ให้มันหมานเฮงเฮงปังปัง
สาธุสาธุ
ไปรับใส่ก็ให้มีคนจ้างนะลูกเด้อมีคนจ้างเพชรลำเพลินก็ได้ ให้ดังๆให้เป็นตัวดีตัวเด่น น้องนี่นากับนี่หนูนี่หนูกับตีกลองเก่งว่าตี
กำลังหาว
เออเอาน้องเป็นคนร้องไอ้ายเป็นคนตีกลองพนักเขาว่า นี่แดงสายจวดเบิ่งซุมือเอาเลย เรายอมซุมือล่ะ
ใช่โอเคครับผม
ไปเดินทางปลอดภัย
ไปละจวดพร้อมเดินทาง
ให้ ให้เป็นตัวของเราเองเพชรลำเพลิน